จากการที่ผมได้ลงพื้นที่สัมผัสเกษตรกรนะครับ เราได้พบเห็นว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มีการใช้สารเคมี ที่ไม่ถูกต้องและก็ไม่ปลอดภัยซึ่งมีทำให้เกิดผล มีการสะสมนะครับสารพิษในเส้นเลือดนะครับ แล้วก็มีผลร้ายถึงก่อมะเร็ง ผู้ใช้ปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปเมื่อใช้บริการจากกันเองการเกษตร เมื่อนึกถึงปัญหา ปรึกษา หมอพืชกันเองการเกษตรสกลนครครับผม